โพสต์ประกาศเป็นเกย์น้อย ฮือฮาทั้งวงการ ดาราดังโพสต์ประกาศยุติการเป็นผู้ชาย ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตฮือฮาและขำกันมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กทิติวุฒิ ประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้ชาย โดยงานนี้ค่ะหนุ่มบิ๊กได้มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวประกาศชัดว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอยุติบทบาทในการเป็นผู้ชาย ต่อไปนี้รับตำแหน่งเป็นเกย์น้อยเจ้าค่ะ งานนี้ค่ะหลายคนนั้นต่างพากันกดไลค์และยอมใจในการโพสต์ประกาศ เข้ามาคอมเมนต์ขำกันสนั่น ซึ่งหลายคนค่ะมองว่าต่อให้บิ๊กเป็นอะไรนั้นก็ยังน่ารักเหมือนเดิม และพร้อมที่จะ support ผลงานตลอดไปนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้โพสต์นี้จะเป็นการโพสต์เล่นๆ หรือว่าเป็นเรื่องจริง แต่บอกเลยว่าสังคมในตอนนี้เปิดกว้างยอมรับแล้วแน่นอนเลยล่ะค่ะ